เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับกับด่าน Red Zone อีกครั้งหนึ่งเราเล่นด่านของ Movie Boss ไปแล้วผมก็อยากแวะมาด่านของ GT บ้างนะครับเป็นด่าน GT Edition แต่ผมอะไปแอบส่องมาเว้ย ผมคิดว่านะด่านแรกๆอะ ของ GT จะง่ายกว่าเยอะมากเพราะว่าของ Movie Boss เนี่ยไอของ Broly อะสองด่านแรกที่เจอกับทาเลสแล้วก็หลอดสลักนะมันเจอ phase เยอะกว่าแล้วก็ตีแรงกว่าด้วยมั้ง เพราะถ้าเป็นด่าน GT Edition นะครับด่านแรกเป็นแค่ศัตรู phase เดียวเลยคือแบบเป็นแค่ตัวตัวเดียวมาไม่ได้แบบมี phase ถัดไปหรืออะไรคือฆ่าได้ก็คือจบเกมเลยนะครับนะส่วนด่าน2ของ GT Edition ก็เป็นเจอกับศัตรูตัวหนึ่งแล้วก็มี2 phase ตี2 phase จบปุ๊บก็คือจบเลยคือมันจะดูเล่นง่ายกว่า easy กว่าแต่ผมไม่รู้ว่า damage อ่ะมันจะแรงกว่าหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคือต้องลองเล่นดูนะครับซึ่งจะมาเล่นในด่านแรกของ GT Edition ก่อนก็เจอกับไอตัวเขียวมันตัวสีฟ้าที่เป็นลายจุดๆไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะ เกมเขาเขียนนะว่า Ledgic อ่านอย่างนี้ป่าวะ <laughs> ตัวนี้คือมันอยู่ในภาค GT อะดิดราก้อนบอล GT ผมไม่ได้ดูด้วยมันก็ไม่ใช่ภาคที่แบบว่า ไอช่วงซาก้าของ GT ที่มันเจอตัวละครตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ดังด้วยมั้ง เพราะ GT ส่วนใหญ่เราจะรู้จักใน iconic ของพวกโอเมก้าเชนลอนอะไรเงี้ยนะซึ่งไอตัวละครตัวเนี้ยที่ผมเจอเนี่ยที่เป็นศัตรูในด่านเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรทำอะไรได้บ้าง แต่เห็นมันผ่านก็เคยสู้กับโกคู GT ร่างซูเปอร์ไซย่าอยู่ ซึ่งด่านเนี่ยไอด่านเนี่ยครับผมมันเป็นตัวละครสีฟ้าศัตรูเป็นตัวสีฟ้าเว้ยดังนั้นเนี่ยเราสามารถจัดแบบ full team สีเขียวเลยอ่ะจัด full team สีเขียวไปเซตหย่อมันได้เลยนะไปเซตหย่อสุดต่อสู้พอใส่มันเลยครับเพราะมันก็แบบ สีเขียวเสร็จแล้วมันจบก็คือจบเพราะมันมีแค่ phase เดียวไง นี่คือเป็นด่านที่ว่าเป็นด่าน Red Zone ที่ว่าจบไวสุดแล้วมั้ง ในทุกๆด่านที่มันผ่านมาดังนั้นเนี่ย ผมจะลองดูว่ามันจะจบไวขนาดไหนโดยการที่ว่าผมจะเอา item speed run ไม่ใช่ speed run เอา item เพิ่ม damage ไปด้วย ให้เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะ ไปไวขนาดไหนผมมาใช้เป็น item นี้แล้วกันเป็น item ของ ไอ้ทาโกยากิผมมีป่าวะเหมือนจะหมดแล้วนะ <laughs> เหมือนจะไม่มี item ทาโกยากิด้วยโอ้โหตายแล้ว ขี้เกียจไปแลกอ่ะงั้นก็ต้องเอาเป็น item อื่นเอาเป็นอันนี้แล้วกันเอาเป็น นี่ นะ ATK Defense 20% 3 turn ใส่ไปฮะ เผื่อมันบางเผื่อมันตายด้วย นะ แล้วก็ support mem จริงๆเราควรจะผมอยากใส่เป็นอันนี้ไว้แต่ว่าผมไม่มีม้วนฟิล์มพอก็ปล่อยไปแล้วกัน คงไม่ได้ใส่ด้วยมั้งน่าจะปล่อยไปเลยนะครับผมซึ่งนี่คือทีมของผมนะทีมนี้เลยนะครับผมเป็นทีมสีเขียวสังเกตว่าสีเขียวจะเยอะมากๆเลย แล้วก็จะมี support หนึ่งตัวเป็น support จากโกคูเซโนซูเปอร์ไซย่าดังนั้น เราไปลองเล่นดีกว่าว่าจะเป็นยังไงผมยิงเพื่อนเป็นตัวละครนี้นะเป็นโกฮังโกคูนะครับ LR เอามาเน้น speedrun เอามาเน้นฆ่าให้มันตายไปภายในช่วงฉับพลันเลยนะครับผมนะ เพราะว่า LR โกคูโกฮังมันแรงอยู่แล้วไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เปิด turn มาเจอเป็นโกฮังตัวโกคูตัวเพื่อนเปล่าตัวเพื่อนด้วยเจ๋งฮะ อย่างนั้นเนี่ยก็ใส่เทมไปโอ้โหลูกแก้วลูกแก้วเซ็ตโคตรดีนี่มันโคตรเป็นใจนะเนี่ย Oh my god โคตรเป็นใจเลยว่าลูกแก้วโคตรสวยท่านผู้ชม8ลูกอ่ะ เก็บไปดิเฮ้ยแต่ทำไมด้านหลังมันตีมาเยอะจังให้มันปล่อยไปเลยฮะทำอะไรก็ทำไปเถอะ <laughs> ที่รู้มึงเจ็บก่อนแน่ๆบอกเลย โกคูเซโนอาจจะตายแต่ผมไม่รู้ผมช่างมันแล้วผมตีละ ผมใส่เดี่ยวกับมันละ โกฮังภาคโบแจ็คต่อยไป5 ล้านใส่ไปเลยอุ้ยหลอดหนึ่งอะ ด่านไม่มีแค่ <laughs> นี้จริงๆอะ phase เดียวแล้วจบแล้วเป็นบอสสีเดียวได้ไงไม่ได้เปลี่ยนสีอะไร ตาม turn หรืออะไรเหมือนด่านเทพทำลายล้างหรืออะไรนะ สีเดียวแล้วจบเลย นะเป็นด่าน red zone ที่ง่ายสุดเลยมั้ง นะครับใน ทุกด่านที่มันมีนะครับผ่านง่ายสุดละ ถึงงั้นก็เถอะผมอาจจะตายตรงโกคูเซโนได้ <laughs> เพราะผมลืมผมมัวแต่ตื่นเต้นกับไอ้นั่นน่ะมัวแต่ตื่นเต้นกับลูกแก้วที่มันเซ็ตมาให้สวยเกินไปก็เลยแบบตายได้นะเนี่ย ตายกูตาย <laughs> กูแพ้ได้ไงเนี่ย จริงๆก็ตื่นเต้นตื่นตูมไปหน่อยนะ ลืมดูเลยไอ้ห่าโกคูเซโนมันโดนเตะเยอะเกิน เอาใหม่ฮะ เดี๋ยวก่อนขอตั้งหลักใหม่ก่อนเอาใหม่เลยอุตส่าห์เปิด turn สวยลูกแก้วเซตสวยแม่งพลาดซะงั้นเลยไอ้ห่าเอ้ย ที่เหมือนเดิมนะครับผม แต่ที่มันแตกต่างคือรอบนี้เราเจอตัวเพื่อน 79% โอเคลิงก์กับโอ้โหบอลเลยรอบนี้มึงจะหนักกว่าเดิมแน่ๆ แก้มือแก้มือแก้มือ คราวนี้ดูดีๆแล้วครับอย่าไปอะไรมากอย่าไปตื่นเต้นตื่นใจมาก มาเอาใหม่ ยังไงก็ไหวผมบอกเลยเมื่อกี้ผมแค่เล่นพลาดเองนะครับ โอเค ลูกแก้วเซตมาก็แย่กว่าเมื่อกี้เยอะมากเลยคนละเรื่องกันเลยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเราให้โกคู LR Prime Battle โจมตีไปก่อน เพราะถ้าโกคู LR Prime Battle โจมตีไปก่อนแล้วเนี่ย มันสามารถ support คิให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้ด้วยนะครับ น่าจะไหวอยู่เนาะ item support ใช้ไปก่อนเดี๋ยวลืมใช้ ฟึบโอเคประมาณนี้ ซึ่งพอโกคู Prime Battle โจมตีปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถ support คิแล้วก็อัตราในการโจมตี critical ให้เพื่อนๆได้ โอ้ยมันหลบได้เหรอ เฮ้ยผมเพิ่งรู้มันหลบได้ ไอ้ห่า โอเคก็สมน้ำสมเนื้อที่เป็นด่าน red zone นะฮะก็นึกว่าจะหลบไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้ซะแล้วนอกจากเป็นด่าน pure ๆให้มาให้ตีเล่นๆอย่างนี้เอ้ยมันหลบได้อยู่ ลืมเช็คข้อมูลโถเอ้ย จบเลยลืมเช็คนะฮะว่ามันหลบได้โอเค ไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็โอ้โหแต่เมื่อกี้เสียดายเหมือนกันนะโกคูพาไปเทิร์นตีตั้ง4 ล้านเนี่ยมันหลบเฉยเลยอะนะไม่เป็นไรครับ เรามีสีเขียวทั้งทีมมันจะกลัวอะไรล่ะต่อยไปเลย มีแค่เฟสเดียวนะเองอะฮะ ระวังตัวไว้โดนเซตหย่อแน่ มึงโดนพวกกู มึงโดนทีมสีเขียวเซตหย่อสุดต่อสุดพอแน่เองอะ มาเป็นสีเพียวๆอย่างนี้สีฟ้าก็โอ้โหสบายอยู่ครับยิ้มกันเลยดิโอ้โหตายแล้วยังไงก็ตาย ยังไงก็ไม่รอดบอกเลยลูกแก้วเซตโคตรสวยเมื่อกี้ ลาก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ <laughs> 8,800,000 น่าจะ critical ได้มั้ง critical ง่ายแหละอันรอบเนี้ยไปเลย ขอเซตหย่อสูตรต่อสูตรห่อซีหมอ2ห่อใส่ไข่หน่อยไหมอ่ะ ทำไมเองไม่มีแบบเฟส2เฟส3เหมือนคนอื่นเขาบ้างวะ <laughs> ไวเกิน จบไวเกิน ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เล่นพลาดไปจังหวะแรกไอตอนเล่นครั้งแรกนะโอ้คลิปนี้จะจบประมาณสัก6 นาทีได้ <laughs> 6 นาที 7 นาทีได้อะเร็วจัดๆนะโอเคตามนี้ครับด่านของไอตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นด่านที่ง่ายสุดในบรรดาทั้งหมดของเรดโซนแล้ว นะจัดทีมสีเขียวฟูๆไปเล่นเลยก็ได้สบายๆนะครับหรือว่าจัดเป็นทีมขัดที่มีสีเขียวเยอะๆก็ได้หรือว่าทีมไหนก็ได้มันก็ผมคิดว่าน่าผ่านไหวอยู่ นะเป็นแค่ด่านเฟสเดียว นะครับแต่ก็เหมือนเดิมครับอย่าไปประมาทมากเพราะมันก็โจมตีแรงเหมือนกันนะในบรรดาของมัน ก็ถือว่าแรงระดับหนึ่งนะครับผม แรงได้หลบได้อะไรก็วานไปก็นั่นแหละตามนั้น นะครับผมนั่นแหละก็โอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับจบคลิปแบบสั้นมากๆครับก็เป็นตามด่านของมันเองอะเนาะด่านมันสั้นเองอะด่านมันมีแค่เฟสเดียวทำไงได้ <laughs> นะก็โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมน่าจะไม่ได้ทำคลิปเพิ่มแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้เลยแล้วกันพรุ่งนี้จะมีคลิปเปิดกาชาด้วยเนาะแล้วก็คลิปเรดโซนต่างๆด้วยก็เยอะแยะนะ7 ปีนี่คือกิจกรรมมีเยอะมากๆเดี๋ยวมี part 2 part 3อีกนะครับสบายพวกเรานะฟาร์มกันรัวๆเลยนะครับผมนะโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย